ทำไมอากาศถึงหนาวอย่างนี้ล่ะครับพี่มิ้น
อากาศหนาวเย็นแบบนี้ ตัวความชื้นต้องมาแน่ๆเลย
สู้ๆนะครับพี่มิ้น
เครื่องให้อาหาร All New PetKit Fresh Element Tea มีตัวกำจัดความชื้นที่จะคอยปกป้องอาหารของน้องให้สดใหม่อยู่เสมอ เพราะป้องกันความชื้นเข้าได้ถึง 3 ระดับ ระดับที่ 1 ช่องใส่ซองกันชื้นด้านในฝา ระดับที่ 2 บริเวณขอบฝา และระดับที่ 3 บริเวณช่องจ่ายอาหาร แถมวัสดุยังเป็นสแตนเลสเกรด SUS 304 อนามัยปลอดภัย ถอดง่ายล้างสะดวก เหมาะกับพนักงานออฟฟิศที่ไม่มีเวลาอย่างที่สุด
หิวข้าวจังเลย เมื่อไหร่พี่มิ้นจะเรียกกินข้าวนะ
ทำงานหนักจนเป็นไข้ เสียงก็หายไม่มีใช้ จะเรียกฉลามกินข้าวก็ลำบาก แต่ไม่ต้องห่วง เพราะว่า ว่าอะไรอ่ะ
อ้าว ผมจะรู้ไหมเนี่ย
ก็เพราะเครื่อง All New PetKit Fresh Element T ตัวนี้มีระบบบันทึกเสียงล่วงหน้า เพื่อใช้เป็นเสียงเรียกกินข้าวแบบนี้
ฉลาม ฉลาม ฉลามกินข้าว กินข้าว กินข้าว กินข้าวจ้า
โอ้เรียกว่าสะดวกสุดๆ ไม่ว่าจะทำงานหนักจนเสียงแหบเสียงแห้งแค่ไหน น้องก็ได้กินอาหารไวแน่นอน อัดเสียงได้ถึง 20 วินาทีเลยนะ แถมยังตั้งเวลาการให้อาหารได้อีกด้วย อาหารก็จุได้แน่นๆ ประเภท 3 ลิตร จุอาหารได้ประมาณ 1.57 กิโลกรัม อยู่ได้ประมาณ 15 วันสำหรับสัตว์เลี้ยง 1 ตัว ส่วนประเภท 5 ลิตร จุอาหารได้ประมาณ 2.6 กิโลกรัม อยู่ได้ประมาณ 25 วันสำหรับสัตว์เลี้ยง 1 ตัว นอกจากนี้ยังมีระบบหมุนชามอัตโนมัติ เพื่อให้อาหารไม่กระจุกจนล้นชามด้วย
ไฟดับ save งานไม่ทัน แต่ถ้าเป็นอาหารในชามนั้น save ไว้ได้อย่างยาวนาน หายห่วงจ้า
ด้วย built-in ลิเธียมแบตเตอรี่ที่ทำให้จ่ายอาหารได้ไม่สะดุดแม้ไฟดับ ชาร์จแบตได้ใหม่เสมอประมาณ 2-3 ชั่วโมง เหมือนระบบของสมาร์ทโฟน และอยู่ให้อาหารยาวนานต่อเนื่องประมาณ 1 สัปดาห์
อร่อยจังเลย save ชีวิตอีฟไปได้อีกยาวเลยจ้า
ของหาย ก ก็หาย
ไม่เป็นไรนะพี่มิ้นคราวหลังติด proximity sensor เหมือนชาเขียวดูนะ ติดกับคนได้ไหมนะ
Proximity Sensor ระบบเซ็นเซอร์ที่จะคอยตรวจจับวัตถุใกล้ชาม รู้ได้ทันทีเมื่อมีใครเดินเข้ามากินข้าว แถมยังมีระบบ Weight Sensor ที่วัดน้ำหนักใต้ชาม เพื่อวัดและควบคุมปริมาณอาหารในแต่ละมื้อ ซึ่งตรงนี้สามารถตรวจเช็คได้แบบเรียลไทม์และยังดูไทม์ไลน์ว่าแมวกินอาหารไปตอนไหนในแอปพลิเคชันได้อีกด้วย งานจะยุ่งจนไม่มีเวลาแค่ไหนก็ปลอดภัยไว้ใจได้ เพราะไม่ว่าจะเป็นตีนแมวกี่ตัว ก็ไม่พลาดที่จะถูกจับได้แน่นอน เครื่องให้อาหารที่ไม่ควรพลาดมีติดบ้านติดออฟฟิศน้องแมวชอบ น้องหมาก็ปลื้ม เครื่องให้อาหาร All New PetKit Fresh Element 3 นวัตกรรมสุดล้ำของการให้อาหาร ที่ไม่ว่าจะทำงานหนักจนไม่มีเวลาแค่ไหน ก็ไว้ใจหายห่วงได้เสมอ